สวัสดีครับคุณผู้ชม ครั้งนี้จะเป็น deck meme นะครับ ก็จะเป็น deck ปีกครามของ อควาฟอร์ส นั่นแหละ <laughs> ที่บอกว่าเป็นมีมเพราะว่ามันเป็น deck ที่ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ก็ไม่แนะนำว่าถ้าถ้าจะเอาไปแข่งไม่แนะนำให้ใช้ <laughs> เล่นเอาฮาเนี่ยเล่นได้อยู่นะครับ ก็สำหรับปีกครามพวกนี้นะครับ อยู่ชุดไหนวะ ลืมจำไม่ได้โทษที ลืมดูไปจริงๆควรจะดูก่อนเริ่มอัดเอ่อ อี บี ดูนอกกล้องก็ได้วะ อี บี ศูนย์แปด นะครับ พวกนี้อยู่ในชุด อี บี ศูนย์แปด ซึ่ง ปีกครามทุกใบจะมี skill หนึ่งที่เหมือนกันก็คือเมื่อเราได้เช็ค heal stand unit นี้ ทุกใบจะมีเทคนี้ นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดเราลงตัวปีกครามพวกนี้อยู่ในสนามเอา van ตีเช็คเจอ heal ปุ๊บมันลุกขึ้นทันที ลุกทั้งบอร์ดได้นั่นเอง อันนั้นก็เป็นความตลกของ deck นะครับ ซึ่งโอกาสเกิดมันน้อยมากเพราะว่า heal มันใส่ได้แค่สี่มันไม่ใช่แบบเอ่อถ้าเกิดมาบอกว่าเช็ค front แล้วลุกหรือว่าเช็คคีย์แล้วลุกเนี่ยโอกาสยังเยอะกว่านะแต่ว่าอันนี้แบบเอ่อเช็ค heal ลุกเพราะงั้นโอกาสเต็มที่ก็คือสี่ใบสี่ครั้งนะครับถ้าไม่ดวงดีจริงๆก็คงจะไม่ได้ลุกบ่อยนัก โอเคถ้างั้นเอ่อข้อดีนอกเหนือนอกเหนือจากตรงส่วนนี้ของปีกครามก็คือมันสามารถหาของได้ค่อนข้างไวนะครับด้วยเทคของใบนี้ เอ่อปีกครามบาชิเรียเทคบอกว่าเมื่อลง rear guard counter blast หนึ่งเปิด top กองสามใบนำการ์ดติดชื่อปีกสีครามกี่ใบก็ได้ใจนั้นขึ้นมือสับกอง ใบนี้จะค่อนข้างเสี่ยงดวงไปนิดนึงแต่ว่าทำให้เราเอาของขึ้นมือได้ซึ่งโอกาสที่จะเอาขึ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว ยกเว้นคุณดวงซวยจะจับเปิดเจอ trigger สามใบอะไรเงี้ยอันนั้นก็ทำใจไปนะครับด้วย skill ของบาชิเลียเลยทำให้ deck เนี้ยผมต้องใส่ปีกครามเต็มอย่างละสี่เพื่อที่จะมีโอกาสเปิดเจอสูงสุดแล้วก็เทคของพวกปีกครามหลายๆใบมักจะบอกว่าถ้าเกิดมีปีกปีกครามใบอื่นอยู่ในสนามสองใบบวกพลังสองใบมีเทคสี่ใบมีเทคหนึ่ง นะครับก็เลยจะใส่มาค่อนข้างเยอะหน่อยอย่างเช่นใบนี้ ฟาวรอสนะครับเทคบอกว่าเมื่อตี van ถ้ามีปีกครามในชื่อการ์ด blast หนึ่ง soul หนึ่งพลังบวก ถ้ามี unit อื่นติดชื่อปีกคราม counter blast หนึ่ง soul หนึ่งพลังบวก ห้าพัน ถ้ามีปีกสีครามในชื่อการ์ดสี่ใบหรือมากกว่าให้ stand unit นี้แทนการบวกพลัง ห้าพัน นะครับ ก็คือถ้าเกิดมีปีกครามเยอะๆก็สามารถลุกขึ้นมาตีซ้ำได้นั่นเอง หรืออย่างใบนี้นะครับ ปีกครามแม็กซิออสบอกว่าใน turn คุณถ้ามีปีกครามใบอื่นในชื่อการ์ด unit นี้จะพลังบวก ห้าพัน แต่ถ้ามีปีกครามใบอื่นสี่ใบหรือมากกว่า unit นี้จะบวกหมื่นแทน ก็เอาเอาอย่างนี้คิดว่าถ้าเกิดในสนามคุณมีปีกครามห้าใบอ่ะสองตัวนี้มันจะได้อีกเทคหนึ่ง ตัวเกรดหนึ่งมันจะพลังบวกหมื่นตัวเกรดสองฟาวลอสตัวนี้มันก็จะตีแล้วลุกแทนแทนที่จะบวกพลัง ห้าพัน นะครับส่วนใบนี้ ชิ ปีกคามชิเอมอนนะครับถ้าไม่มีปีกคามใบอื่นในชื่อการ์ด unit นี้จะพลังลบ ห้าพัน นับรวมตอนเป็น van ด้วยแต่ว่ามันเป็นตัวที่ยืนยืนสิบเอ็ดอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ต้องใส่ปีกคามมาเยอะๆเพราะว่าถ้าเกิดเรา ride เป็นตัวนี้ก่อน แล้วเราไม่มีปีกคามให้ลงมันจะกลายเป็นยืนแค่ หกพัน จะเสียเปรียบไปนะครับก็ต้องใส่มาเยอะๆเพื่อเอามาลงให้มันยืนสิบยืน van สิบเอ็ดนั่นแหละกันแห่ช่วงต้นได้นะครับส่วนใบนี้ สำคัญน้อยสุดแต่ก็ต้องใส่เพราะติดชื่อนะครับปีกคามมาคาริออส ถ้าคุณมีปีกคามใบอื่นในชื่อการ์ด unit นี้จะไม่ถูก จะไม่ถูกเลือกโดยความสามารถของคู่แข่ง ถ้ามีปีกคามห้าใบในสนาม rear guard ทั้งหมดของคุณจะไม่ถูกเลือกโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง นั่นเองเอาไว้กันโดน retire อะไรประมาณนั้นนะครับ พอมานึกนึกดูผมอาจจะเล่นผิดตอนถ่ายก็ได้นะตอนถ่ายคลิปก็ได้นะโทษทีลืมลืมไปเทคอีตัวนี้มันกัน skill ได้ นะครับพวกนี้มันก็จะเล่นด้วยกันเองนั่นแหละแต่ว่าอย่างที่เห็นคือมันจะไม่มีเกรดสามฉะนั้นมันจะเอาไปใส่ deck ไหนก็ได้แหละถ้าเกิดมันไม่ได้จำเป็นต้องทำ combo อะไรเยอะแยะนะครับซึ่ง มีคนแนะนำให้ใส่ใน deck เรวอนนะครับ ก็เลยเอามาใส่ใน deck นี้แหละแล้วเท่าที่ลองเล่นดูก็ก็ตลกดี <laughs> คือไม่ได้เก่งมากนักเพราะว่าปกติเรวอนเนี่ยจะใส่ตัวจะใส่อย่างกาเลอัสหรือว่าอัลกอสหรือว่าตัวอะไรก็ตามที่มันตีแล้วลุกได้กับตัวที่มีเทค จั่วได้ เพื่อ เพื่อเออยังไงดีเพื่อเดินเกมนะครับตีหลายรอบจะทำให้มีโอกาสตีเข้าฝ่ายตรงข้ามได้เยอะเพราะว่าเทคของเออเรวอนเนี่ยบอกว่า จับ tap rear guard ของเราหนึ่งใบ van คู่แข่งพลังลบ ห้าพัน จนจบ turn มันจะทำให้ไอ้พวกตัวที่ตีแล้วลุกได้เนี่ยมีโอกาส ตีเข้าได้ง่ายขึ้นตีใส่ฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายขึ้นบีบบีบให้ฝ่ายตรงข้ามต้องการ์ดได้มากขึ้นนะครับตัวไหนก็ตามก็หลักๆก็จะมีอะไรล่ะไทดัน อัลกอส เอ่อ กาเลอัส อะไรอีกตัวนะ เกรดสอง อีกใบหนึ่งที่ออกในชุดเดียวกับตัวเออเรวอนใบเนี้ยผมลืมชื่อไปแล้วโทษที ฟอยวอร์ดเออฟอยวอร์ดฟอยวอร์ด นะครับ ซึ่งตัวเรวอนนะครับออกในชุด อี บี สิบสอง นั่นเองพวกนี้ก็คือจะเป็นแกนหลักในการเล่นของ deck นี้นะครับส่วนที่เหลือ จริงๆนะใส่อะไรก็ใส่เพราะว่าที่แทบไม่เหลือแล้ว นะครับซึ่งผมจะใส่เป็นกาเลอัสเนี่ยสามใบเพราะว่าต้องเอาไว้ใช้เป็นตัวรุมตีคู่เวลาใช้เทคของเรวอนนะครับ กาเลอัสเทคบอกว่าใน turn คุณถ้ามี rear guard นอนสี่ใบได้มากกว่าอยู่นี้พลังบวก ห้าพัน อีกเทคบอกเมื่อเกรดสามของคุณตีถ้าพลังในถ้าพลังในปัจจุบันของ vanguard คู่แข่งแตกต่างจากพลังตั้งต้นจ่าย counter blast หนึ่ง stand กาเลอัสได้นะครับ ก็เป็นตัวที่พอ van ตี counter blast หนึ่งลุกขึ้นมารอรับ trigger เวลา van ตีได้นี่เองเพราะว่าตัวเรวอนเนี่ยมันจะมีอีกเทคก็คือเมื่อ unit นี้ตีถ้าคุณมี rear guard นอนห้าใบหรือมากกว่า จนจบ turn unit นี้บวกหมื่นห้าบวก drive และถ้าใน soul คุณมีเกรดสามจะบวก cri ด้วย ก็คือตีสามได้ได้นั่นแหละ ก็จะใช้กาเลอัสเป็นตัวรอรับ trig นะครับ หรือถ้าเกิดใช้ได้เช็ค heal ก็ลุกไอ้พวกนี้ขึ้นมารับ trigger ต่อได้เลย นั่นเองแต่ว่าอันนั้นมันจะเสี่ยงดวงเยอะไปนะครับนะไว้เล่นเอาฮาอย่างเดียวส่วนอันนี้คอร์เอซานะครับ ในการต่อสู้ที่ unit นี้ตี ถ้าคุณมีเรียกถ้าคุณมี unit นอนสี่ใบหรือมากกว่าพลังบวกหมื่นห้า แล้วก็เมื่อจบ turn ถ้า turn นี้ตีสี่ wave หรือมากกว่าวิ่งเข้า soul จั่วหนึ่งนะครับ ส่วนเกรดหนึ่งที่มันแทบไม่เหลือแล้วก็เลยใส่ตัวหาเกรดสามมาแทน จริงๆ คือถ้าเกิดใส่นางเงือกที่เอาไว้เล่นคู่กับเรวอนได้ก็ดีนะครับ แต่อันนี้ผมใส่เป็นตัวหาเกรดสามมาเพราะว่าอย่างที่เห็นคือเกรดสามใน deck เนี้ยมันมีแค่เรวอนสี่ใบเท่านั้น <laughs> ก็เลยใส่ตัวนี้มานะครับ เบลากิออสเทคบอกว่าใน turn คุณ ถ้าคุณมี rear guard นอนสี่ใบหรือมากกว่าพลังบวกห้าพัน แล้วก็เมื่อลงสนามจากมือดู top กองห้าใบ โชว์เกรดสาม ไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้นนำขึ้นมือแล้วสับกอง ถ้านำการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบให้ทิ้งมือหนึ่งใบ นะครับ ประมาณนี้เอ่อตัวเริ่มเหมือนเคย อะไรก็ได้แล้วแต่ลายชอบลายไหนก็ใส่มา trigger เออใส่เป็นแปด cri สี่ draw นะครับ เพราะว่า deck นี้เออใส่ front มีโอกาสวืดเยอะมาก เพราะว่าหลายครั้งที่จะต้องที่เราเราต้องเอา van ตีตัวสุดท้าย เพราะงั้นอัด cri มาเลยดีกว่าบางที เพราะบางทีแบบมันมันไม่มีตัวลุกมา หรือว่าแถวหน้ามันนอนหมด มันเช็คเจอ front มามันได้ไม่คุ้มเท่าไหร่ก็เลยใส่เป็น cri ดีกว่านะครับ เออส่วนของที่ใช้ในชุดนี้นะครับ หลักๆมันจะเป็นเออ หลักๆมันจะเป็น เดี๋ยวนะ โทษทีผมลืมดูไว้ล่วงหน้า เป็น อี บี สิบสอง กับ อี บี แปด นะครับ เพราะว่า อี บี สิบสอง มันจะเป็นเรวอนกับกาเลอัส แล้วก็ตัวเริ่ม ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมี trigger ให้ด้วยมั้ง แต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ trigger มันจะเป็น cri มันจะเป็นสีสี เออ มันก็ต้องไปหาชุดเก่ามานิดนึง ซึ่งชุดเก่าก็ซื้อไอเนี่ย อี บี ศูนย์แปด คุณก็จะได้ trigger มาอีกชุดหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งซื้อ อี บี แปด มาก็เพื่อที่จะเอากลุ่ม ปีกครามนี่แหละ สี่กล่องเหมือนกัน อย่างละสี่กล่องส่วนเออคอรันแอดเซล ชุดไหนวะ อี บี แปด เหมือนกันนะ ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ก็ซื้อสองชุดว่างั้นดีกว่า แต่ผมจำไม่ได้ว่าดอ พี จี เนี่ยหาจากไหนนอกจากเออชุด อี บี ศูนย์สอง นะครับ อาจจะมีแบบเออ reprint promo อะไรเงี้ยผมจำไม่ได้นะ อันนี้ต้องไปลองหาเองนะครับ แต่ว่าในแง่ของ trigger เนี่ยถ้าเกิดซื้อ อี บี แปด กับ อี บี สิบสอง เนี่ย trigger มันน่าจะครบแล้วล่ะ เพราะงั้นจุดที่คุณจะลำบากก็อาจจะเป็นถ้าเกิดคุณหาดอ พี จี ดอ พี จี อันเนี้ยไม่ได้อะคุณอาจจะต้องไปใส่ พี จี เกรดหนึ่งแล้วคุณไปปรับเกรดหนึ่งเอา ก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะเอาตัวไหนออกนะก็จะลำบากนิดนึง นะครับก็ประมาณนี้ก็เป็น deck ตลกตลกนะครับ เอาไว้เล่นสนุกสนุกขำๆ เพราะว่าเช็คเจอฮิวทีก็หัวเราะกันทั้งหัวเราะกันทั้งกระดานนะครับ <laughs> จริงๆ สนุกดีสนุกดี deck นี้เอาไปลองเล่นกันดูได้นะครับ ไม่ได้เก่งมากแต่เล่นเปลี่ยนอารมณ์ได้ ก็สำหรับครั้งนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ข้างหน้านะครับ สวัสดีครับ